สวัสดีครับ วันนี้ช้อปทั่วไทยจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศวันสุดท้ายวันสงกรานต์นะครับ ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งวันนี้ผมเริ่มต้นจากออกจากบ้านมาขับมาถึงทางด่วนที่เส้นพระราม 9นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะมีจุดไหนบ้าง ตอนนี้เวลาประมาณสัก 2 ทุ่ม 20 กว่านะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูจุดแรกนะครับว่าเป็นที่ไหน ตามไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะลงที่ เส้นพระราม 4นะครับ เป็นเส้นที่เชื่อมต่อระหว่างพวกสีลมนะครับ แต่ตรงที่ผมลงตรงนี้มันจะเป็น ผ่านตรงหัวลำโพงนะฮะ เดี๋ยวผมว่าจะแวะไปดูนิดนึงนะฮะว่า ปัจจุบันนี้ตรงหัวลำโพงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวพาเที่ยวชมครับ ตอนนี้ก็ขับรถมาถึงหัวลำโพงแล้วนะฮะ ตรงไปโน่นนะฮะก็จะเป็นไปทางเยาวราชนะครับ หัวลำโพงก็จะอยู่ขวามือนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้าง ถ่ายให้ดูแค่บรรยากาศนะครับ ไปตรงนู้นก็จะเป็นเยาวราชไปหลานหลวงไปสนามหลวงได้นะครับ ตอนนี้รถก็ติด อยู่นะฮะ นี่นะครับบรรยากาศค่ำคืนที่หัวลำโพง ที่นี่เขาก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ คนมาเยี่ยมชมนะครับ ผ่านจากหัวลำโพงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้างที่จะ ไปสยามนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสยามนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมารอรถแล้วก็มีคนมาเที่ยวมาช้อปปิ้งในห้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ก็มีเวทีคอนเสิร์ตนะครับมี ไม่รู้ว่าวงอะไรนะฮะ แต่จะพาไปตรงสยามเซ็นเตอร์นะครับ ไปดูบรรยากาศตรงสยามเซ็นเตอร์ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ถึงสยามแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือผมเนี่ยเป็นห้างมาบุญครองนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็น สยามนะครับ นานๆมาเที่ยวทีนะฮะไม่ค่อยได้มา ตรงนี้จะยูเทิร์นนะครับ อันนี้เป็นเซ็นเตอร์หลักนะครับ ตอนนี้เป็นห้างมาบุญครอง ด้านขวาก็จะเป็นสยามเซ็นเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นกลับแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะไปสีลม ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นสี่แยกสีลมนะครับ ซ้ายมือจะเป็นโรงพยาบาลจุฬานะฮะ ส่วนขวามือเป็นทั้งเส้นนะครับ เลี้ยวขวาเนี่ยตรงที่เราติดไฟแดงเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่เขาเล่นน้ำกันนะครับ ซึ่งผมอาจจะรถอาจจะเขาไม่ให้ผ่านนะครับ อาจจะถ่ายให้ดูได้ไม่ทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็นั่งรถ กระเป๋า รถสามล้อนะฮะ คนก็นักท่องเที่ยวจริงๆก็เป็นคนไทยนี่แหละฮะ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะคึกคักหน่อยนิดนึงนะครับ เป็นเส้น สีลม นะครับ นะฮะ นี่นะครับนักท่องเที่ยวนะฮะ สวัสดีฮะ ก็มีคนฉีดน้ำใส่นะ <laughs> มี หลายคันฮะ จริงๆอยากจะไปถ่ายด้านในให้ดูอยู่นะฮะ แต่เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้รถผ่านนะครับ ก็จะมีคนนั่งเล่นในนี้เยอะนะครับ เทศกาลสงกรานต์เป็นวันสนุกสนานของคนไทยนะฮะ นะครับ คนนี้ก็ คนมาเที่ยวเยอะเลยนะครับ จุดสีลมนี่เป็นจุดหลักเลยนะฮะ จุดที่คนมาเล่นกันเยอะ แล้วก็ที่สนามหลวงที่ถนนข้าวสารก็คนเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่จุดตรงนั้นก็ไม่ได้ไปนะฮะนี่นักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้รถจะติดนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ไฟเขียวแล้วนะฮะ มาจุดตรงรถติดแล้วนะครับ ตอนที่เป็นนักศึกษานะครับ ก็ขับก็เดินมาเล่นกับเพื่อนอยู่นะฮะ นั่งรถเมล์มานะฮะตอนนั้นยังไม่มีรถนั่งรถเมล์มาเล่นที่สีลมเนี่ยฮะ โอ้ไฟแดงพอดีนะฮะ นี่ครับด้านในนะครับ ถนนทั้งเส้นนะฮะ คนจะเดิน คนจะมาเล่นกันวัยรุ่นจะเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็นักท่องเที่ยว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกสีลมนะครับ นักท่องเที่ยวมีแต่กลุ่มนักศึกษานะครับเนี่ย ที่ ผ่านมาที่เข้าไปเล่นใน ถนนสีลมนะฮะ เข้าไปไม่ได้นะครับ ลงจากรถก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนฉีดน้ำ ประมาณนี้นะครับ ถ่ายให้เก็บบรรยากาศประมาณนี้นะครับ นี่กลุ่มนัก มีแต่เด็กๆนะฮะมีแต่วัยรุ่นนะครับ แต่ยังไงไปจุดหน้านะครับไม่แน่ใจว่าจะมีคนเล่นไหม เพราะว่าจุดหน้าก็จะเป็นเส้นคลองเตยแล้วเดี๋ยวผมวนรถกลับแล้วนะครับ มาถ่ายเก็บบรรยากาศประมาณนี้นะครับใน กรุงเทพมหานครสงกรานต์ ปี 2566 นะฮะหลังจาก โควิดเรา ไม่ได้เล่นมา หลายปีแล้วนะครับ นี่ครับ คนก็นั่งรถกระบะมา สาดน้ำกันนะครับ ยังไงไปดูจุดหน้านะครับว่ามีอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับตอนนี้ก็ขึ้นทางด่วนมาแล้วนะครับ ก็กำลังจะขับรถกลับบ้านที่บางนานะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน จะถึงบ้านครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านที่ตัวเองพักแล้วนะครับ ก็ก่อนเข้าบ้านก็จะทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็เข้าบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศคนเล่นสงกรานต์เยอะเท่าไหร่นะฮะก็ให้ดูภายในกรุงเทพนะครับว่าเขาทำอะไรบ้าง นะครับก็ขอให้ทุกคนสนุกในสงกรานต์ปี 2566 นี้นะครับแล้วก็มีความสุขตลอดทั้งปีเดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายอะไรให้ดูต้องรอติดตามนะครับวันนี้บ๊ายบาย